แหมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในผู้พร่ำทำเพลงสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้อยากเจอนะฮะกับหลายๆคนนะที่อาจจะรอดูผลงานคันนี้อยู่สำหรับ Ford Mustang นะครับคันนี้เข้ามาก่อน m ิ X นะเสร็จทีหลัง m ิ X คันเจ้าของ m ิ X บอกว่าคัน Ford Mustang ไม่เสร็จอีกแล้วให้ความห่วงใยมาด้วยนะครับจะบอกว่า คันนี้เป็นงานที่มหากาพย์ระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้นะบอกเลยว่าการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับถ้าลอกเป็นเวลาจะลอกง่ายมากๆแต่ถ้าลอกเลยเวลาเมื่อไหร่จะลอกยากมากๆบางที่อาจจะไม่รับด้วยนะครับแล้วอาจจะต้องถึงขั้นทำสีกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับก็มีบางชิ้นส่วนที่ลอกแล้วแลกเกอร์หลุดก็มีนะครับเช่นชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอนแล้วก็ตามสีชิ้นเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ตามขอบอะถึงจะเป็นแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นสีที่ทำมานะครับไม่ได้ออกมาจากโรงงานเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสทำให้สีหลุดล่อนตอนลอกฟิล์มใสกันรอยได้นะครับแต่ว่าคันนี้พาไปดูกันออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ Ford Mustang นะฮะ Ford Mustang เนี่ยผมพาไปดู กว้างๆก่อน Ford Mustang นะครับเป็นชุดของแต่งตัว 350 GT นะครับก็สวยงามทีเดียวเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของตัวสีเนี่ยได้รับการปกป้องด้วยฟิล์มใสกันรอยนะครับเกือบจะไม่ได้ปกป้องกันแล้วนะครับเพราะว่าจะลอกไม่ออกเหมือนกันในบางส่วนเช่นส่วนฝากระโปรงส่วนหลังคาเนี่ยจะลอกยากพอสมควรนะครับแต่ก็ลอกได้นะครับแต่ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวคราวนี้หลังจากลอกฟิล์มใสกันรอยลอกคราบกาวนะครับแล้วก็ขัดผิว ใช้เวลาที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ4วันแล้วนะ 4-5 วันแล้วนะเคลือบแก้วในแป๊บเดียวเลยเคลือบแก้วนี้เคลือบแก้วเมื่อเช้าเสร็จตอนบ่ายได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงคันนี้เปลี่ยนฟิล์มกันร้อนของ Huber Optic ด้วยเปลี่ยนขณะลอกฟิล์มนี่แหละนะครับเพราะว่าสามารถแทรกตัวเข้าไปได้ตอนลอกฟิล์มตอนขัดผิวได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมกลับกล้องนะครับให้ดูกันทุกๆคนนะครับสำหรับนี่ครับ Ford Mustang ตัวนี้นะครับตัวตำนานเลยตำนานของร้านเราก็คือทำนานๆนะฮะก็คือตั้งแต่ลอกฟิล์มนะครับลอกฟิล์มใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วก็ลอกคราบกาวด้วยแล้วลอกคราบกาว 3-4 วันเนี่ยรวมลอกฟิล์มแล้วนะครับพอลอกฟิล์มไปลอกคราบกาวไปลอกฟิล์มประมาณ2วันนะเห็นเลยแล้วก็มี ลอกคราบกาวอีก2วันขัดอีกประมาณวันหนึ่งเต็มๆนะครับแล้วค่อยมาเคลือบแก้วนะครับบอกเลยว่าเคลือบแก้วนี่แป๊บเดียวเลยนะไอ้ออกมาได้สวยใสอย่างนี้นะครับสำหรับฝากระโปรงที่ก่อนหน้านี้นะด้านไปแล้วจากฟิล์มใสกันรอยที่หมดอายุนะครับที่หมดอายุเนี่ยหมดอายุไวกว่าชิ้นอื่นแน่นอนเพราะว่าข้างล่างก็ร้อนข้างบนก็ร้อนนะครับต้องดูแลเขานิดนึงนะครับอาจจะต้องขับรถกลับบ้านมาแล้วเปิดฝากระโปรงไว้เลยเพื่อจะให้ฟิล์มที่เราแปะมาเนี่ยมีอายุ ที่นานขึ้นนะครับอ๋อโอเคแล้วคันนี้หมดอายุหมดแล้วนะครับ ข้างๆก็เริ่มลอกยากนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครติดฟิล์มใสกันรอยนะก็ลอกฟิล์มตามอายุที่เขาเคลมไว้หรือถ้ามันเริ่มด้านก็ลอกอ่อนก็ดีนะครับอย่าปล่อยให้มันลอกยากอย่างนี้นะครับคันนี้บอกเลยว่าลอกยากนะครับแล้วก็ในส่วนชิ้นส่วนต่างๆบางส่วนเนี่ยถ้าเป็นส่วนที่ทำสีมาอย่างคันนี้ เป็นชิ้นส่วนแต่งนะ 350 นะครับอาจจะมีโอกาสลอกฟิล์มใสกันรอยแล้วดึงสีออกมาด้วยก็มีแต่ว่าคันนี้ไม่มีถือว่าโชคดีมากๆปกติถ้าอายุอย่างเงี้ยเป็นและนี่ครับนี่คือตัวอย่างสำหรับฟิล์มใสกันรอยที่แปะที่ตัวส่วนของคาร์บอนซึ่งคาร์บอนเนี่ย ด้วยอัตราการยืดหดตัวของแลกเกอร์กับคาร์บอนมันไม่เท่ากันถึงเวลาลอกออกมาเนี่ยแลกเกอร์มันก็ติดออกมากับฟิล์มเลยนะครับก็มีโอกาสนะครับในส่วนต่างๆก็อาจจะมีบ้างอย่างเช่นเนี่ยเห็นนะเนี่ยตรงนี้มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยเกือบแล้วนี่เกือบหลุดแล้วนะเห็นปะตรงนี้เกือบหลุดแล้วนะมันพองๆขึ้นมาแล้ว ชิ้นส่วนคาร์บอนเนี่ยเวลาติดฟิล์มใสกันรอยจะค่อนข้าง sensitive นะครับแต่ว่าโดยรวมตัวสีออกมาได้สวยใสมากๆนะครับเห็นไหม ขัดกันนานพอสมควรสีค่อนข้างแข็งแล้วนะครับแข็งพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับสวยงามนี่เห็นปะถ้าเป็นชิ้นส่วนคาร์บอนจะมีหลุดล่อนจะมีฝ้าขึ้นจะมีอย่างนี้บ้างนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าไม่ติดฟิล์มเนี่ยก็จะหลุดล่อนอย่างนี้ง่ายอยู่แล้ว นะอันนี้ก็เป็นเหตุปกตินะครับไม่ต้องตกใจแล้วก็ในเรื่องของการลอกฟิล์มใสกันรอยนะครับถ้าปกติที่เรา รับทำเนี่ยก็คือ 10,000 บาทนะครับ ไม่รวมในส่วนของการรับผิดชอบเรื่องของสีหลุดล่อนนะครับ ถ้าหลุดล่อนเนี่ยก็คือตามนั้นเลยนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าจะพยายามทำให้ไม่ล่อนมากที่สุดนะครับเพราะว่าอายุของมันเนี่ยเราไม่รู้ว่าฟิล์มแบบไหน ชิ้นส่วนสีทำสีมาหรือเปล่านะครับแนะนำนะฮะว่าก่อนรับรถป้ายแดงรับรถมือสองมาเนี่ยแนะนำให้ลอกฟิล์ม ใสกันรอยทิ้งซะถึงแม้ว่าเขาจะปิดมาใหม่ก็จริงเราต้องเห็นก่อนที่จะซื้อนะครับแล้วเราจะไปแปะเองหรือว่าให้เขาแปะเองหลังจากที่ซื้อก็ได้นะครับอย่าซื้อตอนที่รถติดฟิล์มใสกันรอยอยู่นะครับถ้าติดอยู่แนะนำว่าลอกออกก่อนเลยจะได้เห็นว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมรวมถึงคันนี้นะครับติดฟิล์ม กันร้อน Huper Optic นะฮะรอบคันนะครับเป็นขนาด 60 เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับในค่ายของ วีคูนั่นเองนะฮะเห็นปะสวยงาม ออกเขียวๆนิดๆนะฮะแล้วก็เรื่องของกันร้อนแน่นอนมีความใสในระดับที่วีคูเคลมว่าเขาเอามาเป็นแบรนด์ลูกนั่นเองนะฮะคันนี้ทำรอบคันนะก็จะมีส่วนที่ลอกยากบ้างก็คือในส่วนของกระจกหลังเพราะว่าลึกและโค้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีเส้นกันฝ้านะครับทีมงานขอบคุณทีมงานของโชคชัยวีคูด้วยครับที่ให้ความไว้วางใจมาทำที่ร้านเรานะครับก็มาอีกหนึ่งงานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็คันนี้ทำครบๆจบที่เดียวแต่นานนิดนึงหลังจากลอกฟิล์มนานแล้วก็ติดฟิล์มด้วยนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยลูกค้าจะมารับรถและเราจะไม่เอาออกไปข้างนอกแล้วนะครับก็อยู่ในห้องนี้แหละสวยงามนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากพี่โอนะครับให้ความไว้วางใจมิกกี้กันอีกหนึ่งครั้งให้เรามาดูแลตั้งแต่เรื่องการลอกการดูแลเคลือบแก้วติดเปลี่ยนฟิล์มนะครับทั้งหมดเลยจบที่เดียววันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับใครที่สนใจดูแลรถนะฮะติดต่อสอบถามได้ไม่ทำไม่ว่าแต่อยากได้ข้อมูลอะไรถ้าผมตอบได้ผมจะตอบจะให้ข้อมูลได้เต็มที่เลยครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยสวัสดีครับ